สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายคอนโด ทำเลใกล้แยกรวมโชคนะคะ ห้องนี้อยู่ชั้น 2 ค่ะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยห้อง 32 ตารางเมตรนะคะ เป็นห้อง one bedroom มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ห้องโถงมีระเบียงนะคะ ห้องนี้เปิดทั้งขายและก็ให้เช่าค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ทำเลที่ตั้งนะคะ ใกล้รวมโชค ใกล้โลตัสนะคะ ใกล้เซ็นทรัลเฟส ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 10 กิโลค่ะ แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลเทพปัญญาเพียง 1 กิโลนะคะ ค่ะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดสำหรับเช่าแล้วก็ซื้อทำเลใกล้โซนนี้นะคะ แนะนำค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ